สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผม Gkeng Learning Diary นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องว่าการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Python ของ Financial นะครับผมเบื้องต้นก็ การดึงข้อมูล จากตลาดหลักทรัพย์แล้วกันนะครับ หรือว่าความจริงดึงได้หลากหลายนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะลองไปประยุกต์ดู แต่ว่าตัวซอสที่เราใช้รอบนี้จะเป็นของ tradingview ก่อนอื่นมาคุยกันก่อนว่า tradingview คืออะไร tradingview เป็นเป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วกันนะครับสำหรับผม เพราะว่าขนาดใน Settrade ของบ้านเราอะยังใช้ tradingview เป็นตัวเรียกกราฟเรียกอะไรเลยนะครับผม ซึ่งสามารถดูได้หลากหลายตั้งแต่ Index Indicator Stock Crypto Forex Future Bond มีข้อมูลหลากหลายมาก แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมา scope นิดนึงผมว่าจะ scope อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยแหละ จะอยู่แบบหุ้นแบบในไทยว่าดึงยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวมันเองอ่ะมันมีแบบหลากหลายมากเนาะ ก็เผื่อใครอยากจะใช้เป็นไอเดียหรือเป็นอะไรได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Forex เอ่ยผมลองเปลี่ยนก่อนนะเป็น Forex เอ่ยเป็นคริปโต หรือว่าเป็น Future ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Index แล้วก็รวมถึงแบบพวก bond yield อะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็ scope มันอยู่ที่หุ้นละกัน ก็สังเกตดูถ้าเกิดพอบอกเรื่องหุ้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี stock market หลากหลายนะครับผม มีทั่วโลกเลย ประเทศไทยอยู่นี่เนาะ ในประเทศไทยจะมี T เอ่อ T F E X Set แล้วก็ Economy นะครับผมข้อมูลที่เขามีให้ แต่ว่ารวมพวกเซตของเขาอาจจะรวมพวก เอ็ม เอ ไอ ไปด้วย เพราะผมลองลองลองดูมันก็มีหุ้นหลาย ๆ ตัวถึงของ เอ็ม เอ ไอ อยู่ข้างในเซตอยู่แล้ว ซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าวิธีการแบ่งตลาด หรือว่าแบ่งข้อมูลเขาอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็เป็นตลาดหุ้นไทยเหมือนกันไม่ได้สนใจว่าเป็น เป็นตลาดใหม่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เขาก็ซัดกันตรงอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราไปลากกราฟ curve อะไรก็ลากแบบเล่นได้นะครับผม อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือข้อมูลพวกเนี้ยมันเป็นข้อมูลแบบถ้าเกิดหลังบ้านอ่ะมันก็มีแค่ Open High Low Close แล้วก็พวกที่เป็น Volume ตรงนี้ทั้งหลายนะครับผม เวลาเราดึงข้อมูลออกมาก็ไม่ดึง ดึงไม่ได้ยากนะครับผม ซึ่งจะบอกว่า library ตัวนี้ก็น่าจะค่อนข้างจะใหม่อยู่เนาะ เพราะว่าที่ผมดูมาปี สอง ปีก่อนหน้า ปีที่โควิดมาผมทำ คลิปตอนนั้นผมว่าผมยังไม่เจอพวก เขาเรียกอะไรยังไม่ยังไม่ได้เจอพวกเอ่อ library ตัวนี้เลยนะครับผมเพิ่งแบบออกมาหลังๆสักพักหนึ่งแล้ว คราวนี้เดี๋ยวที่ผมไปหายไปก็ศึกษาส่วนใหญ่ก็จะไปผูกพันอยู่กับ Python Financial Investment อะไรพวกนี้ครับผมก็จะยุ่งอยู่แถวๆนี้แต่ว่าตัวเนี้ยเป็น base ของผมเลย หลังๆ โปรแกรมที่ผมเขียนอะ ได้ดึงข้อมูลมาเสร็จปุ๊บ ผมก็นำมาทำพวกข้อมูลต่อจากที่ tradingview นะครับผม ก่อนอื่นก็ทุกคนเข้า Colab ก่อนนะครับผมน่าจะเข้ากันได้อยู่แล้ว Colab เสร็จปุ๊บก็มาที่ตัวมันเองก็ได้ครับผม ซึ่งเดี๋ยวความจริงวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ใช้งานยากครับผมก็จะอยู่อยู่ประมาณนี้เรามีนี่อยู่แล้ว เรามี tvfeed Data อย่างนี้แล้ว library เราใช้เราชื่อ tvfeed นะครับผม ก็ copy มาได้เลย Copy มาเลยนะครับผม ความจริงกด Ctrl V Ctrl C ก็ได้แต่พอเป็น Colab ปุ๊บอะเราต้องไปกดเครื่องหมายตกใจให้มันด้วย แล้วก็กด run สั่ง run install ต้อง install ก่อนนะครับ เพราะว่าเราข้อมูลมันไม่ได้มีใน library ของตัว Colab เขาไม่ได้เตรียมไว้ให้นะครับผมเลยต้อง install ก่อน อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วกัน T V feed อ่าฮะโอเค นี่ก็ถือว่า install เสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ไป import ข้อมูลเข้ามา วิธีการใช้จริงๆก็ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าตัวที่เราเจอที่ผมเจอที่ผมใช้ประจำเนี่ย คือเท่าที่ดูดูชาวบ้านเขาก็จะเป็นเหมือนผมหมดแหละว่า เอ่อ username password มันก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เออผมก็เคลียร์ทิ้งนะ แล้วก็ผมต้องการ assign ข้อมูลแค่นี้พอ ก็คือมี import T V feed เข้ามา แล้วก็เอ่อ assign ค่าลองกดดู ตัวนี้จะเป็นปัญหา บอกว่าเป็นปัญหาไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเผลอกด run T V feed ปุ๊บอะเราไม่ได้ทำอะไรอะมันจะเด้งตัวนี้ขึ้นมา กด enter ข้ามไปนะครับผม ซึ่งบางทีเวลาแบบผมจะรันข้อมูลทิ้งไว้แล้วผมลืมกลับมากด enter เนี่ย ผมรู้สึกว่าเออมันก็เสียเวลาเหมือนกันเราจะหายไปเข้าห้องน้ำสักพักใหญ่ๆกลับมานึกว่าข้อมูลจะเสร็จที่ไหนได้ มันยังเพิ่งเริ่ม ข้อมูลตัวหลักๆที่ใช้อะเขาใช้ตัวนี้ครับผมตัว ที วี ก็ตัว get his เนี่ยครับผม ลองดูนะครับเอ่อ ที วี dot กึ๊บจะบอกว่ามี library อยู่ตัวเดียวเลยแล้วมั้งที่มาใช้ได้นะครับผมแล้วก็วงเล็บไว้ก่อน แล้วข้างในของมันนะครับผมก็จะมีข้อมูลต่างๆ โดยหลักๆก็จะเป็น symbol symbol ก็คือชื่อหุ้นหรือว่าชื่อสินค้าที่เราต้องการ exchange rate ก็เป็น string นะครับ พวกนี้ก็ของเราจะเป็น set แล้วก็ interval ของเขามีตั้งแต่ daily แล้วก็ daily นาที weekly แต่นาทีรู้สึกว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดกันเช่นหนึ่งนาทีสิบห้านาทีอะไรแบบนี้ มีแบบเป็นเฉพาะเจาะจงว่าเท่านี้นะ แล้วก็บาร์อันนี้ก็บังคับเลยสิบกี่บาร์ว่าไปใส่เป็นตัวเลข อ่ะ สังเกตดูก็ไม่ไม่ได้ใช้งานอะไรยากครับผมก็ใช้อยู่แค่นี้แหละ ก็ copy มา Ctrl V Ctrl C อันนี้ผมก็จะขอใช้ในหุ้นในประเทศไทยแล้วกันนะครับผมในตัวอย่าง เนื่องจากผมก็พูดภาษาไทยแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้จักหุ้นต่างประเทศเท่าไหร่ก็ใช้ของไทยก่อนละกัน อ่ะ อันเนี้ยถ้าต้องการข้อมูลเบื้องต้นก็เนี่ยผมได้ละ ผมบอกว่าผมจะดูหุ้นปตท ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เอ่อ ช่วงข้อมูลจะเป็นหนึ่งชั่วโมง ก็คือแท่งละหนึ่งชั่วโมงจำนวน หนึ่งพัน บาร์นะครับผมลองกดดูนะครับปุ๊บ อ่ามันก็ list ออกมาแล้ว หนึ่งพัน บาร์ คูณหกคอลัมน์นะครับผม ถ้าอยากจะได้เพิ่มเติมมาหน่อยหนึ่งก็ ลองดูนี่ก็ได้ครับ ข้อมูลที่มันจะส่งเก็บมาให้เราอ่ะเราจะเก็บไว้เป็น pandas นะครับผม ลองดูนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น pandas เออ แล้วก็ลองเช็คไทดูก็ได้ครับผม พอกด run เสร็จปุ๊บก็เห็นนะครับว่าเป็น pandas เราก็สามารถใช้ library ของ pandas มาทำการวิเคราะห์นู่นนี่นั่นต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นการหาค่าเฉลี่ยเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้นะครับผม ด้วยตัว pandas แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะอยู่แค่เนื่องจาก pandas เองผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ยังต้องศึกษาอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าเกิด learning แล้วพอมาทำเป็นคลิปได้ก็เดี๋ยวจะลองมานั่งเล่าให้ฟังดูนะครับผม คราวนี้ก็เรื่องหลักๆที่ไปต่อของตัวเนี้ย ความจริง Data ตัวเนี้ยเราก็เรียกว่าแบบได้มาแบบโอเคแล้ว มันก็ทำได้อยู่ อยู่ประมาณนี้ครับผม ส่งข้อมูลให้เราได้ เราสามารถได้ข้อมูลชุดเนี้ยไปทำงานอะไรต่อก็ได้ อันนี้ ลองดูนะครับผมว่าจะได้อะไรมา ผมก็เอาตัวตัวแปรเดิมเราเข้าไป สังเกตโอ้ยังไม่ได้กดเลย สังเกตดู เมื่อกี้จากรายวันก็จะกลายเป็นรายรายนาทีก็จะกลายเป็นรายวันละ สังเกตดูห้าสี่สามสองหนึ่ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถอยไปหนึ่งพัน หนึ่งพันวันก็สองพันสิบแปดนะครับผม อันเนี้ยมันได้เยอะขนาดไหน ผมลองใส่หนึ่งแสนดูนะครับหนึ่งแสนแท่ง สังเกตดูเวลาก็ไม่นานมากครับหนึ่งแสนแท่งก็ ถอยไปปีสองพัน สองพันอะไรเนี่ยสองพัน สองพันหนึ่งถอยไปยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ ผมขออีกหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เป็นหนึ่งล้านแท่งแล้ว ดูที่จะได้ขนาดไหน เอ่อ ได้แค่นี้ฮะ ได้แค่ห้าพันว่ะ ถอยไปได้แค่ประมาณนี้ห้าพัน น้อยกว่าที่คิด โอ้ไม่ใช่สิ พูดผิดปตทน่าจะเข้าตลาดประมาณปีสองพันหนึ่ง คราวนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันเนาะ ได้แค่ห้าพันแท่ง ผมขอเปลี่ยนเป็น เอส ซี ซี ก็คือปูนใหญ่ของเราเอง เพราะว่าเขาอยู่มาตั้งแต่ตลาดวันแรกที่ตลาดเปิด อันนี้เป็นหนึ่งล้านแท่งแล้ว ผมก็ได้แค่หมื่นเดียวเอง แต่หมื่นหนึ่งก็ปีสองพันหนึ่ง ปีสองพัน ไม่ใช่ปีสองพันสินี่ปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งปีสองห้าสองสี่ปีเดียวกับที่ผมเกิดเลยรู้อายุหมดเลยตอนผมเกิดปีเนี้ยก็ก่อนกับผมเกิดหน่อยหนึ่ง แปลว่ามันถอยหลังอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนาะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไกลมากกว่านั้นละ บี บี แอล อีกสักตัวหนึ่งขอลองหน่อยแล้วกันนะครับ อืมก็ ข้อมูลรายวันน่าจะเริ่มกันแถวๆนี้น่าจะเริ่มกันที่ปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แต่คราวนี้ถ้าเป็นข้อมูลรายแบบ รายนาทีล่ะ ลองดูหน่อย Daily เอา เอาหนึ่งนาทีก่อนแล้วกัน เผื่อคนที่จะไปใช้แบบ robot trade จ๋าๆเลยอะไรแบบนี้ run กันทุกนาทีได้เลยอะไรแบบนี้ ก็ถอยได้อยู่ประมาณห้าพัน สองร้อยสิบสองโลเอ้ยสิบสองบาร์ อ่านี่คือหนึ่งนาทีเนาะ อ่าคราวนี้ลองขยับมาเป็นห้านาที อันนี้ได้อยู่ประมาณ ห้าศูนย์ห้าพันเก้าห้าพันห้าพันห้าสิบ ตีห้าพันหกสิบกันไอ้ตัวนี้นะครับผมมันมีจำกัดอยู่นะครับไม่ใช่แบบว่าจะใส่แบบสามนาทีสี่นาทีอะไรแบบนี้ก็ได้มันไม่ได้นะครับผมต้อง ต้องดูด้วยว่าได้แค่ไหนซึ่งตอนนี้ผมดูแล้วก็มี หนึ่งห้า สิบสิบห้าสามสิบสิบมีป่ะไม่รู้เมื่อกี้ลองดูสามสิบก่อน เออเออสามสิบตายเลย อ๋อ ผมเกินมาหน่อยนึง เมื่อกี้บังเอิญใช้เคาะออกมา พอไม่มีมันก็ฟ้อง error นะครับผม มานั่งดูหน่อยสิได้เท่าไหร่ ได้ เจ็ดพันสามสิบ นาทีได้ เจ็ดพัน แท่ง ก็ถอยไป สองพันยี่สิบ ก็โอเคอยู่นะ คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นดูรายชั่วโมงดูบ้างนะครับผมหนึ่งชั่วโมงล่ะ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ได้ หกพัน แท่งนะครับผม เฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมจะมีแค่ปี สองพัน จะมีแค่หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเมื่อกี้ที่มันถอยหลังเป็นรายวันกลับไป คราวนี้ถ้าเกิดเป็นรายเดือนล่ะมันดูราย weekly ได้ด้วยเมื่อกี้ อยากรู้กันว่าถ้าเกิด weekly แล้วมันจะถอยไปสักเท่าไหร่ ผมตั้งหนึ่งล้านแท่งไว้ ยังไงก็ไม่มีไม่น่าเกินอ่ะ ก็เออหนึ่งเก้าแปดศูนย์เว้ยถอยไปได้อีกหน่อยนึง แต่ก็ได้แค่นั้นนะได้แค่นี้แหละ รวมๆดูก็ ใช้งานไม่ยาก แล้วก็ ข้อมูลผมค่อนข้างจะ confirm เพราะบางตัวผมเคยใช้ library ตัวอื่น เอ พี ไอ ตัวอื่นอ่ะ มัน มันไม่มาแบบแบบเนี้ยมันไม่มาแบบ real time แบบเนี้ย ก็เลยจะบอกว่า real time ไหมผมก็ไม่รู้ว่า real time จริงหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อย มันก็มาในแบบที่แบบเออผมต้องการพอดีอะอย่างน้อยผมแบบ run ตอนเลิกงานตอนสี่โมงครึ่งห้าโมงอะไรผมกด run เสร็จปุ๊บผมก็อยากได้ข้อมูลทันทีทันใดเหมือนกันเพื่อดึกๆมาตื่นมาต้องดูวิเคราะห์จับตามอนิเตอร์อะไรบ้างก็จะได้เห็นนะครับผม อันนี้ก็สามารถแบบใช้ฟังก์ชันของพวก Pandas Python ได้เลยอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่ ซึ่งมันก็จะมี library หลาย ๆ อย่างนะครับ ระหว่างทางที่ผมไปศึกษามา อย่างเช่นว่า Plotly อะไรแบบนี้ที่สามารถลากกราฟได้ หรือว่าแบบ Seaborn อะไรแบบนี้ครับไม่แน่ใจว่าออกชื่อถูกหรือเปล่า เพราะนั้นรวมๆก็คือไม่ได้กลับมาทำนานก็เลยกลับมาเล่าสู่กันฟังว่า เออ อันนี้ทำเราน่าจะลองมีประโยชน์น่าจะลองทิ้งๆไว้ดูว่าเผื่อมีใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผม การดึงข้อมูลจากตัว tradingview มาใช้นะครับผม ซึ่งพวกเนี้ยเราสามารถเอาข้อมูลทั้งหมดอะไปทำเข้าแบบสูตร ไม่ว่าจะเป็นหาค่า average หาพวก อาร์ เอส ไอ หาสมการต่างๆตามเอ่อ technical analysis ได้ แล้วก็สามารถดูนู่นดูนี่ได้นะครับผม ซึ่งผมว่ามันก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน ซึ่งข้อมูลค่อนข้างจะครบถ้วนดี ใช้งานเรา happy อยู่สำหรับตัว tradingview นะครับผม ซึ่งยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถสอบถามได้ ส่วนคลิปต่อๆไปผมอาจจะมานั่งเล่าให้ฟังต่อว่าเออไปหายมาต้องหลายปีเนี่ย ไปศึกษาเรื่องอะไรมาบ้าง แล้วมันสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง แล้วก็ถ้ามันน่าสนใจก็อาจจะลองทำคลิปมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าผมไปศึกษาอะไรมาทำอะไรได้ ผลเป็นยังไงนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ